ผมเคยได้ยินมาว่า มนุษย์อย่างเราได้กลิ่นหรือได้ยินเสียงของความหวาดกลัว ตอนนี้ผมได้ยินมัน มันกำลังกู่ร้องในหัวผม เวลาค่อยๆผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้า แล้วในที่สุด ชายคนนั้นก็หมุนตัวกลับหลังหัน แล้วเริ่มเต้นไปเดินไป ออกห่างจากตัวผมอย่างช้าๆ ผมรู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที เมื่อเห็นชายคนนั้นเต้นห่างจากผมไปเรื่อยๆ จนแทบมองไม่เห็น จนในที่สุด ผมก็สังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนอีกแล้ว เขากำลังเต้นอยู่กับที่